โอเคนะครับ ขณะนี้เราถึงภูทอก อำเภอศรีวิไลนะครับกำลังจะ เดินทางขึ้นไปยัง ชั้นสูงสุดนะครับ คือชั้นที่เจ็ดของภูทอก เดี๋ยวจะเป็นยังไงตามกันไปชมกันเลยณบัดนาว let's go อันนี้คือทางขึ้นนะครับ จะเป็นบันไดไม้ โอเค นะครับ อันนี้เป็นชั้นที่สองนะครับของภูทอก อ่าสังเกตนะครับ บันไดจะเป็นบันไดไม้ เสาโผล่ๆกันเลยทีเดียว จะมีทั้งหมด เจ็ด ชั้นด้วยกัน อันนี้แค่น้ำจิ้ม โอเค เดี๋ยวไปดูชั้นต่อไป อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศชั้นที่สามนะครับอ่าแพลนกล้องดูไปสิ นี่ ก็จะมีนักท่องเที่ยว เยอะนะครับในการ ขึ้นมา เดิน ชมภูทอกเอออันนี้แค่ชั้นที่สาม นะครับ เหนื่อยกันเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวไปดูกันชั้นต่อไป let's go ระหว่างทางนะครับก็จะมีน้ำ นี่ ก๊อกน้ำไว้บริการนักท่องเที่ยว นะครับ สามารถที่จะ ดื่มกินได้นะครับ เพราะเป็นน้ำฝน ครับ อันนี้จะเป็นทางขึ้น เราจะเดิน รอบๆภูไป นะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นบันไดทางขึ้น สู่ประตูสวรรค์ <laughs> เดินอย่างระมัดระวัง กันด้วยนะครับ วิว ก็จะเป็นป่าสีเขียว อุดมสมบูรณ์มากเลย นะครับ อันนี้จะเป็นทางขึ้น โอเค นี่ก็จะเป็น ระหว่างทางนะครับ ก็จะเป็น ช่องแคบโขดหิน แทรกไปด้วยบันได ทางขึ้นขึ้นได้สองทาง ลงได้สองทางเหมือนกัน นะครับ
เดินทางมาถึงชั้นที่ห้านะครับ เอ่อ The Fifth Floor อันนี้จะเป็น มีวิหารนะครับ วิหารพระ เราจะมาสักการะบูชา มากราบไหว้ขอพรนะครับ ขออนุญาตงดใช้เสียงนะครับ นะครับอันนี้เป็นบรรยากาศชั้นที่ห้านะครับ เราจะมองมุมกว้าง นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา และฝั่งนู้นฝนตกนะครับเออ บรรยากาศดีมากเลย มีหมอก แล้วก็มีฝน นะครับ เราจะเดินขึ้นไปบนอ้อมภูทอกนะครับไปถึงวันชั้นที่หก ชั้นที่เจ็ด เออเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลย ครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็น บรรยากาศระหว่างทางเออนะครับก็จะมี อ่าปูพื้นด้วยไม้ เป็นทางนะครับสามารถเดินลงไปชั้นข้างล่างได้ อันนี้เราจะเดินไปยังชั้นที่หกชั้นที่เจ็ดต่อไปนะครับ บรรยากาศดีมากเลยไม่มีแดดเลยวันนี้ นี่ระหว่างทางนะครับก็จะเป็น พื้นไม้ เย็นร่มรื่นมากเลย นี่ระหว่างทางนะครับ โอ้เสียวมากเลย
ชั้นที่หกนะครับชั้นนี้ เดี๋ยวเราจะเดิน อ้อมภูทอก ไปดูบรรยากาศ ชั้นที่หกกัน ดูภูลังกา ครับสามร้อยหกสิบองศา รอบๆภูทอก มีแต่สวนยาง นะครับสวนยางเยอะมากเลย นี่ครับจะเป็นบันไดชั้นที่โอ้ระวังนะดิ ชั้นที่หก เขาแนะนำว่ามาชั้นสุดท้ายชั้นที่หกก็พอไม่ต้องขึ้นชั้นที่เจ็ด เออเพราะชั้นที่เจ็ดไม่มีอะไร เออ โอเค
อันนี้ระหว่างทางนะครับระหว่างทางของชั้นที่หกนะครับพวกเราตัดสินใจไม่ขึ้นชั้นที่เจ็ดนะครับเพราะว่า มีคนแนะนำว่าชั้นที่เจ็ดไม่มีอะไรนะเราก็เลยเป็นการเดินรอบๆชั้นที่หกนะอันเป็นบรรยากาศระหว่าง ระหว่างอ้อมนะครับก็จะมี การปูพื้น ทางเดินให้ อย่างดี นะครับ สุดยอดของการสร้าง นะยังคงรักษาธรรมชาติ ไว้ครบสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะครับ
จุดชมวิวนะครับของชั้นที่หกนะครับ The Sixth Floor นะของภูทอก บรรยากาศรอบๆนะครับ เกือบสามร้อยหกสิบองศานะครับบรรยากาศเต็มไปด้วยสวนยางเออนะครับและจุดข้างล่างจะเป็นพระวิหารจะอยู่ชั้นที่ห้านะครับหลังจากที่เราลงจากชั้นที่หกเราก็จะเดินไป จุด พระวิหารนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกัน
ทางนี้นะครับก็จะเป็น ทางไปพุทธวิหารนะครับ ของชั้นที่ห้า ของภูทอกนะครับผม เดินตาม เส้นทาง มาก็จะเห็นป้ายบอกทางนะครับว่าเป็นเส้นทางมายังพุทธวิหาร นะครับของชั้นที่ห้าดูภาพบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยวันนี้อากาศ ครึ้มๆนะครับไม่มีแสงแดดเลยเพราะว่า ฝนตก นะครับทำให้อากาศเย็นสดชื่นนี่เราก็จะเดินข้ามสะพานมา เป็นสะพานไม้ สำหรับป้ายบอกนะครับมันก็ลบเลือนไปละ ถึงแล้วนะครับ พาโรรามา บรรยากาศดีมาก เราก็จะมา ไหว้สักการะพระตรงบริเวณจุดนี้ ขณะนี้ละครับเรากำลังจะเดินลงจากภูทอกนะครับ จากชั้นที่สี่ ซึ่งบันไดนี่ชันมากเลย <laughs> ต้องระมัดระวังนะครับในการเดินลงอย่างมีสติ เพราะเป็นบันไดไม้ นะครับ ค่อยๆเดิน เป็นทริปที่สนุกมากอิ่มบุญกันทั่วหน้า ครับ
นี่นะครับบรรยากาศ ระหว่างทางนะครับ ก็จะมีโขดหินสลับกับบันไดไม้ เดินลงไปเรื่อยๆนะครับ ไปยังชั้นล่างสุด เดินด้วยความระมัดระวังนะครับ บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายนะครับ ถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวจังหวัดบึงกาฬภูทอกก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งนะครับ ที่สำหรับคนที่ชอบผจญภัยชอบเดินนะครับ ซึ่งบรรยากาศดีมากๆเลยร่มรื่นเย็นสบายนะครับ นี่ระหว่างทางลงนะครับ ก็จะมีบันไดไม้ เป็นทาง เดินนะครับ ซึ่งถูกสร้าง อย่างดีนะครับด้วยความแข็งแรงของไม้นะเราก็เดินอย่างระมัดระวัง โอเคค่อยๆ สลับพวก
อ่าแล้วเราก็เดินลงมาถึงนะครับชั้นล่างสุดของภูทอก เป็นบรรยากาศที่เย็นสดชื่นนะครับข้างบน ตัวไหนได้มีโอกาสก็เรียนเชิญนะครับมาเที่ยว ภูทอกอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬ นี่โฉมหน้าของผู้ร่วมทริปของเรา Do you try? I'm okay, okay. Tomorrow go to Naki Curve. Okay? Uh, I think fourteen kilometer from the down into the up.